การที่พรรคก้าวไกล บ้าจี้ตามคำร้องเรียน เรื่องคุกคามทางเพศของสส แล้วก็มีการดำเนินการอย่าง รีบร้อน อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นผู้นำทางการเมืองที่ดีนะครับ เพราะการร้องเรียนของประชาชนหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองแล้วเนี่ย ความรับผิดขั้นแรกที่คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรับผิดชอบคือใครเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติ ใครเป็นคู่ผู้เห็นชอบการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันนี้จำเลยที่หนึ่งครับ ที่พรรคการเมืองจะต้องจี้ไปที่ผู้รับผิดชอบในการรับรองคุณสมบัติสส สิบเจ็ด สำคัญที่สุด นี่แสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเองก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์ในการดำเนินการบริหาร บุคลากรของพรรคของตนพอมีใครร้องเรียนว่าคุกคามทางเพศเอาผู้หญิงคนหนึ่งมา หรือสองคนมาแล้วก็มีการใช้หลักฐานเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันยังใช้ไม่ได้ เพราะผมในฐานะหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนฝ่ายปกครองเนี่ย แล้วก็เป็นเลขานุการผู้ว่าการจังหวัดคดีแบบนี้มีเยอะ เชื่อไหมครับท่านที่เคารพผัวเมียสองคนนี้ร่วมมือกันหาสตังค์ ไปแบล็กเมย์ปลัดอำเภออาวุโส ปลัดอำเภอแก่ๆแล้วก็หลอกพาเข้าโรงแรมหลังจากนั้นก็ร้องเรียนว่าปลัดอำเภอข่มขืนกระทำชำเรา เรียกสองแสนสามแสนยุคนั้นนะผมเงินเดือนพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ผู้ว่าการจังหวัดก็ให้สืบทางลับ แล้วก็พบความจริงว่าเป็นความร่วมมือระหว่าง ผัวและเมีย คือใช้เมียเป็นนางนกต่อล่อข้าราชการโง่ๆเห็นไหมครับถ้าไม่สอบสวนก็เชื่อทันทีเลยว่าปลัดอำเภอคุกคามทางเพศสตรี มีหลายเรื่องนะครับทุกวันนี้เราไม่พูดกันสสบางคนนักการเมืองดังของกรุงเทพมหานครแย่งผัวชาวบ้านเขา ผมนี่มีภาพถ่ายมีอะไรต่ออะไรนะขนาดสมาชิกวุฒิสภาระดับพลตำรวจเอกนะ ก็มีไปแย่งผัวชาวบ้านเขา แต่เนื่องจากว่าอีเมียหลวงเนี่ยมันปัญญาอ่อนไม่ยอมเชื่อ จึงขาดพยานหลักฐานสำคัญแต่ในสังคมนี้หรูหรากันเหลือเกินแหละครับ ก็เหมือนกับสวทรงเอนะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันต้องยืนหยัดยืนยัน เหมือนกับที่พรรคจะถูกยุบเนี่ยพรรคอนาคตใหม่พรรคไทยรักษาชาติพรรคไทยรักไทยพรรค พลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมาปัญญาอ่อนไม่สู้เลยศาลรัฐธรรมนูญไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดและมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าทั้งสองฉบับไม่สู้เลยครับศาลรัฐธรรมนูญก็เลย ทุบกระบาล